ออกสวย ออกดอกสวยอย่างเงี้ยเนี่ยเออเนี่ย
เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้มัน
เขาเรียกโหราเท้าสุนัข
มันบานแล้วตรงนี้ก็จะบานหนักหน่อย
อันนี้เรียกเรียก
โหราเท้าสุนัขครับ
โหราเท้าสุนัขนะครับ
โหราเท้าสุนัข
ส่วนที่โผล่มานั่นคือส่วนที่บานแล้วนะฮะ
อ่าอันนี้บาน
เวลามันอยู่ใต้ดินมันจะมีลักษณะงอกมาจากดินเงี้ยเหรอครับ
อ่าก็มันงอกมาจากดินแบบนี้เลย
อ๋อ
มันจะออกดอกนี้เลยออกดอกจากพื้นดิน
ครับ
แถวนั้นเขายังไม่มีคนรู้จักเลย ขึ้นมาเป็นรถเขารถปิกอัพเลยนะเนี่ย
เรียกเห็ดเรียกเห็ดดิน
โอ้โห อ๋อเขาเรียกเห็ดดิน
แถวนั้นเขาเรียกเห็ดดินเราไม่รู้
เขาเรียกเห็ดดินกัน
เขาก็
ไม่
นะ
เดินเตะกัน
รู้จักอ่ะ
เอาคล้ายเห็ดว่างั้นเถอะนะฮะ
เออใครเห็ด
เขาก็เดินเตะกันเรื่อย
ครับ
ไม่รู้จักอ่ะ
แล้วหมอพระภูมินี่ไม่เคยเจอเลยเหรอครับ
เดินผ่าน ไม่เคยฮะ
ไม่เคยเจอ
เนี่ยเจอเพิ่ง
ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยเห็นเลยนะฮะอันนี้ได้เห็นแล้วนะครับ
ไม่เคย อาจารย์เขาเล่าให้ฟังไงก็ยังนึกภาพไม่ออกเลย
อ๋อครับครับ นี่ต้องใช้ความพยายามมากครับถึงจะได้เจอเนี่ยครับ
ครับ
รุ่นรุ่นไปเขาหลวงนี่อาจารย์ก็ก็ชี้ว่าต้นเนี้ยโหราเท้าสนักก็เห็นแต่ต้นไม่เห็นดอกก็
ยังไม่ออกดอกอะตอนนั้น
อ๋ออ้าวหมายความว่าต้นมันเป็นไงฮะต้นที่ว่าเนี่ย
อ่าต้นเหมือนต้นเหมือนต้นปลูใบลักษณะเหมือนต้นปลูแต่ใบบางกว่า
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนพลูนะฮะเหมือนต้นพลู
เหมือนปลูแต่เปลือกเวลามันแก่ต้นออกออกสีน้ำตาลแต่ต้นปลูนี่เปลือกสีขาวสีนวลขาวนะแต่ถ้าถ้าเป็นโหราเท่านักแต่เปลือกจะสีแดง
ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยสีแดงๆเหมือนไอ้สีเนี่ยเนี่ยเหมือนมันออกสี
ครับ
สีแดงๆอ่ะมันแบบสีน้ำตาล
อื
แตกต่างกัน
มครับ
แตกต่างกันแต่ใบใบจะแหลมกว่าเล็กกว่าใบบางกว่า เหมือนเหมือนปลูต้นว่ะต้นลักษณะที่
อืม ครับ
เดี๋ยวจะได้ถ่าย
บ้านก็มี
เห็นชัดๆหน่อย
ครับ
ที่บ้านก็ปลูกไว้
นะโชว์
ให้เขาดู
อืม
แต่ยังไม่ออกดอก
อืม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 
มันจะออกหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นในเนี้ยมันไม่เหมือนบนเขาอ่ะบนเขาไม่ที่เย็นเย็น
ครับเป็นที่เออมีหินเยอะ
อ่ามีหินเยอะมันแร่ธาตุมันต่างกันอ่ะ
ครับ
มันจะออกดอกหน้านี้เนี่ย
เราเรามาปลูกนี่มันจะรอดไหมครับเนี่ยนะ
ส่วนมากจะ
ไม่รอดแล้วครับ
ไม่รอไอ้นี่ไม่ได้ไม่ได้เอาต้นต้องเอาต้นมา
ไม่ได้เลย อ๋อต่อต้นไม้นี่เป็นหัวเฉย
ไม่ใช่อันนี้ดอก
อ๋อนี่ดอกนะฮะดอกอื
ดอกครับดอกมันจะออกดอกที่ราก
ม ครับ
ไม่ได้เหมือนต้นไม้อื่น
นี่
อื
ดีนะเนี่ยปีแรกเห็นเลยอ่ะผมต้อง
มปีแรกได้เห็นวาสนาวาสนา
แปดปีเก้าปีปีที่เพิ่งเห็นน่ะ
อันนี้พอพอพอมาเรียนปุ๊บ
ครับ
ผมผมให้ดูต้นไม้เลยนี่กี่ปีไม่ไม่
ครับ
แปด
ไม่ไม่ได้พา
ต้นใหญ่
ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ครับต้นไม้ใหญ่เวลาถึงตอนใหญ่แล้วถึงจะออกเหมือนเหมือนก็ต้นมะม่วงต้นอะไรแล้วเนี่ย
อืม อืมครับ
ถึงกำหนดก็ถึงถึงกำหนดเขาก็ออก
เนี่ยราก
เนี่ยอันนี้
ไม่ใช่รากพระนะรากไอ้นี่
เป็นโหราเท้าสุนัข
ครับ
อันนี้ไงนี่ไงเนี่ยที่ผมบอกว่าอ่าอ่าโคนดินสอดำนะแตกต่างกันอย่างนี้ นี่โคนดินสอดำนะ
อืมครับ
อันนี้โคนดินสอขาวเห็นปะ
อืมคนที่ครับ
เนี่ยใบใบต่างกันเห็นปะ
ครับอันนี้
เนี่ยมีลูกเหมือนกัน
สองใบ
มีลูกเหมือนกัน
อ๋อ ที่ต่างกันต่างกันตรงไหนที่สังเกต
เนี่ยต่างที่ใบใบแหลม
ที่ใบ
ฮะใบแหลมกับใบใบไม่แหลม
ใบแหลมกับใบไม่แหลมนะฮะอ่าครับซ้ายมือของคุณหมอนี่ใบแหลมนะฮะ
เนี่ยโคนดินสอขาวโคนดินสอดำ อ่า อ่าเนี่ยโคนดินสอดำซ้ายมือเนี่ย
อ๋ออันนี้ ซ้ายมือแหลมนี่คือคนที่สอดำ
ครับนี่โคนดินสอขาว
อ๋อคนที่สอขาวครับ
เนี่ย เนี่ยต้องดูตรงนี้ว่าเอ๊ะโคนดินสอดำโคนดินสอขาวเป็นยังไง
อืม
เนี่ยลักษณะ
ลักษณะของใบ
มือซ้ายไปแก้กลิ่นสาบสางร่างกาย
เนี่ยนะฮะ
อ่าแล้วก็
อ่า
รากของมันแก้แก้โรคปอด
อ๋อรากแก้โรคปอด
ครับ ครับ
ครับ
มะเร็งในปอดโรคปอดได้หมดเลย
อื
นี่สูบสบู่
ม
นี่ดวงจมูกได้
อืม
อันนี้ขับเสมหะเนี่ย
ครับ
ละลายเสมหะที่เป็นเหนียวให้กระจาย
ครับ
ไม่เหมือนกันนี่ว่ารักษาคนละอย่างนะ
รักษาคนละอย่างเพราะไอ้นี่อันนี้เม็ดเม็ดมันมันมันแก้พวกลมมันพึ่งอัมพาตไง เนี่ยเม็ดของมันเนี่ย ที่เสมหะเหนียวแล้วแกเป็นลมมันพึ่งอัมพาตเนี่ยเม็ดมันเนี่ยแทนแทนได้แทนหางกลายเม็ดหางกลายได้
วันนี้ก็ปลูกได้
กายก็เลยตัดเลย
ทิม ทิมเป็นไหมเนี่ย ทิมเป็นไหมเนี่ย
เป็นเป็น
เนี่ยตัดอย่างนี้แล้วทิม
หางกายก็เปลือกรสฝาดอ่ะ
ฮัลโหล
คล้ายๆนั่นน่ะ
อยู่มหาลัย
ไปบ้านผมไปตัดเช้าไปตัดไปตัด
มารับเลยใช่ไหม
เนี่ยนะตัดแล้วเป็นไหม
เป็น
อ่าอ่าซุ้มตรงซุ้มใช่ไหมโอเคได้ได้ได้สวัสดีครับ
ไปบ้านผมไปเอามาปักได้
ห่วงเรียน
แต่ต้นใหญ่แล้ว
ไปไปคัดกรองเบาหวานเลยเขาที่ที่ริมปิงเป็นพยาบาลเนี่ยเขาบังคับให้ไปช่วยกันเหมือนกัน อันนี้บอกว่ามาแต่หกโมงเช้าบอกเสร็จแล้วขอให้ไปรับหน่อย <laughs> จะมาเรียนต่อ
แล้วแล้ว
นี่แล้ว
แล้วอาจารย์สุพลล่ะครับเป็นไงบ้างตอนนี้
อาจารย์นพลน่ะเหรอฮะก็แค่กำลังดูอาการ
ไม่
ที่ที่กำแพงแล้วที่ไหน
ที่กำแพง
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ยังไม่ให้ออกครับเพราะว่าเห็นว่ากระเพาะถลอกหรืออะไรเงี้ย
โอ้โห อืม
พอถลอกน่าจะเกิดจากการแกกินไม่เป็นเวลาเวลาครับ ตื่นเช้าซัดกาแฟอย่างเดียวแล้วก็ไปไหนตอนไหนอะไรประเภทนี้ครับ นี่พอนานๆมันเพิ่งเป็นเนี่ยเพิ่งสำแดงอาการ
โอ้โห อย่างนั้นเข้าป่าเอาต้นสามเหลี่ยมมากินได้แล้ว
รากเขียวรากเหลือง
สองคนเลยเนี่ย
รากเขียวรากเหลือง
ฮะ
สองคนเลยเนี่ย
นี่คนนึงเนี่ย
ฮะ <laughs> ผมก็มีแนวโน้มนะโอ้เออผม
ไปหาต้นคมบางในตะในนั้น
โอ้ดูนี่ดูนี่
แก้กระเพาะแผลแผลเรื้อรัง
ไม่ขออนุญาตเลย
มาแล้วสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับ
อ้าว บอกว่าจะเอานั้นมาให้เตรียมมามาให้มาเปลี่ยน
วันนี้เขาไม่ได้มาหลายคนนะวันเนี้ย
แล้ว
แล้วนะ
จะมีสมาชิกใหม่มาสักห้าหกคน
เนี่ยของไอ้
เหรอ
ผู้หญิงอะ
อ๋อ
ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาไปเอาที่บ้านมา
อะไรอ่ะอ๋อวันนั้นน่ะเหรอ
เตรียมมาชดเชยกัน
เปล่านี่ไม่เกี่ยวนี่ของหมอหมอยม
นี่นี่
ผมไปเอา
ฮะ
เข้าใจฮะ
อาจารย์ก็ฝากไว้
นั่นก่อน
อ้าว
แล้วมีมีกี่เล่มครับ
โอ้
อีกเล่มนะฮะ
ไม่รู้ผมได้แล้ว
เล่ม
อ้าว
เอา
เขาบอกว่าเขาจะให้อยู่ไง
เออ
แล้วเล่มที่เป็นนั่นเหรอฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหนี่เขาแจ่มดีอ่ะ
เอา แล้วมาตาพระเครื่องเหรอฮะ
ฮะ
เอามาตาพระเครื่องนี้ยังครับ
ยัง
เดี๋ยวผมถวายครับ ผมเตรียมมาแล้วครับ
อันนี้ให้เขาเอ่อเขาบอกว่าจะเอานั้น
เอามาตากพระเครื่อง อ่า
วันนี้เขาบอก
ไปให้
ครับผม
หมอพยมว่าไง
เปลี่ยนกัน
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เขาบอกหมอพยมว่าไงว่าเขาจะให้
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่สบายไม่ได้ให้สักทีเช้าโทรศัพท์มาอย่าลืมเอาไปให้หมอพยมนะ
ผมต้องรีบให้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นมาแย่งให้ก่อนความจริงผมเตรียมเล่มนี้มาด้วยเนี่ย
ฮะ
แต่เขาชิงให้แล้วแหละ
ไม่อันนี้เขาพูดนานแล้ววันนั้นแต่วันไหนเนาะแล้วเมื่อเช้าเขาก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เจอหมอพยมอย่าลืมเอาหนังสือไปให้นะเพราะว่า บอกไว้นานแล้วว่าจะให้
ใบมอบตัวศิษย์นะ นี่มีใบมอบตัวศิษย์ที่ก็ใช้ในการ
ต้องถ่ายเอกสารใช่ไหม
การ
อ่า
จะมาจากสาสวัสดิ์
ใช่ไหมเออนั่นใช่ไหม
อันอันนี้
กวาง
ใบยื่นคำร้องสอบของลูกศิษย์
รู้จักไหมต้นเนี้ย
กวางว่ะ
ตัวเนี้ยโหชั้นเยี่ยมเลยของ
ต้องถ่ายหมดเลย
ต้อง
มนุษย์
ใช้พาส
ถ่ายอะต้องถ่ายเพราะว่ามันจะมีใบ
กวางกวาง
ใช้ใช้ยังไงฮะ
พนัก ก็เรียกว่าอะไร
น้ำเต้าน้ำเต้าชาน้ำเต้าหรือกวาง
ใบตรวจ ใบใบอะไรตรวจ
กวางแฉะ
ใบรับรองแพทย์อะมันต้องใช้ใช้ตัวนี้เป็นหลัก
มันแปลกไหมตัวนี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาเราต้มกินแล้วเนี่ย
ไปเอาใบรับรองแพทย์จากนนไม่ได้
เราไปเททิ้งเนี่ยหมาไปดมไม่ได้
มันจะอยู่หน้าหน้าที่สองไงรับรองแพทย์ใช่ไหม
อืม
หมาก็เด้าลมเลย
นี่ใบรายงาน
ซอยเลยยิก
นี่
นี่แสดง
ยิก
ใบ
ความรู้ความชำนาญอันนี้รับรองการตรวจสุขภาพ
ยิกยิกเดินดมแล้วก็ซอยอยู่นั่นแหละ
อ่านี่แหละใบรับรองแพทย์ตัวนี้ต้องใช้ตัวนี้
ซอยลมนะครับซอยตัวเองเลยอะ
แพทย์อะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับขอให้เขาเซ็นให้เราเนี่ย
มันแปลกจริงๆยาตัวเนี้ยต้นยามันมันอะไรดีขนาดไหนไม่รู้
เสร็จแล้วนี้เป็นหลักการ
มันได้กลิ่นอ่ะได้กลิ่นเนี่ยมันไปดมดมได้กลิ่นมันซอยยึกยึกยึก
ระเบียบการระเบียบการที่รับสมัคร
ต้มต้ม
ต่างๆ
รอบรอบเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนั้นไปกับอาจารย์ยงมาสอบมา
มันซอยซอยแล้วเดี๋ยวกลับมาดมใหม่ก็ซอยอยู่นั่นแหละ
แล้วใช้อะไรต้มฮะ
อ่า
ใช้ยาอะไร
นี่แหละทั้งต้นทั้งใบนี่แหละ
ทั้งต้นทั้งใบเหรอ
เออ
ครับ
ประวัติแม่ชีไนท์
แต่บางคนก็ไปดองเหล้า
เขามียังไงบ้างนะผมจะได้ออกรายการวิทยุ
พวกที่เที่ยวผู้หญิงเก่งๆอ่ะเที่ยวกลางคืนมันชอบไปดอง
อืม
หมดเลยครับต้นต้น
ที่ก็เปิดเผย
มันมีใน
ต้น
ได้อะ
สมมติกิ่งกิ่งอย่างนี้ต้นมันยังเล็กอะ
หนังสือไม่รู้ว่าก็มีในหนังสือที่เขาบอกคร่าวๆอ่ะที่แจกให้
อันนี้เอาออกดอกแล้วอันนี้กิ่งมันครับนี่กิ่ง
อันนั้นก็มีแค่
นี่กิ่งอะ
มัน
แค่
ครับ
ต้นนึกเอา
เกิดปีนั้นปี
มันก็ตั้งมันตั้ง
ต้นต้น
นี้
พุ่มมันตั้งพุ่มเลยมันตั้งพุ่ม
อืม แม่ไม่ได้นั่นอะไรมากมาย
และ
ถ้าปลูกไว้กลางแจ้งก็ตั้งพุ่มใหญ่
แม่ก็จะอย่างนั้น
อยากจะได้
เลยครับ
ชอบแดดนะฮะ
เป็นลักษณะว่าแกไปปฏิบัติธรรมแล้วบรรลุค่อยๆระดับระดับเป็นยังไงยัง
ครับ นี่อยู่กลางแดดเลยครับ
หาคนนี้
ไงมา
โอ้โห
อันนี้สมเด็จจิตรดา
แล้วก็ อยากอยากได้เนาะ
อันนี้หนังสือ อมตะพระเครื่องเอามาให้เช็ค
เข้าฐานเข้าฐาน
อืม
ก็ทีแรกเตรียมมาสองเล่มเลยเอาจะวันวันวันจะจะไปเลย
อะไรของเขาพิบูลนี่
อ่ะเราเก็บไว้เล่มแล้วกันนะ
ของพ่อวิบูลย์
อาพุษา
อันนี้พอดีแค่เขาได้มาไงแล้ววันนั้นที่คุยกันกับหมอยงเขาบอกว่าจะให้หมอยงเล่มเล่นเสร็จเรียบร้อยอ่ะลง
ครับ
แล้วก็ลง
กำแพงเพชร
ไอ้ฉัน ในสมมติตัดแค่นี้
แล้วก็
ตัดแค่นี้ได้ไหม
ได้